ผมวันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาประมาณสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
ก็ทุกคนช่วยกันซ้อมช่วยกันปั้มครับผม
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสามครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักไปปล่อยมามากี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบห้าได้ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยหมัดครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรบุญมา
ครับผม
ไม่เคยเจอกันแน่นอน เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม ครับผม
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
นิดหน่อยได้ดูนิดหน่อย
อืมเขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็มวยซ้ายครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ตามสไตล์ของเราครับ
ก็ต่อยไปเรื่อยตามสไตล์เราเนาะ
ครับผมครับผมครับผม
ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
อยุธยาครับ
อยุธยาวันนั้นเราเจอกับ
เจอกับเสกสรร
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะครับ
ชนะมาเนาะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับผม ร้อยสามห้าครับ
วันนี้ต่อยร้อยอ๋อเวทเดิมร้อยสามห้า
ครับผมครับผม
คิดว่าวันนี้ถ้าเข้าไปสอบหรือไปชั่งน้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
คิดว่าพอดีครับ
สบายสบายร่างกายเราตอนนี้เป็นไง
ครับผม พอดีครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะแข็งแรง
ครับผม แข็งแรง
ไม่มีบาดเจ็บนะ
ไม่มีครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมเจอกันได้เลย
ครับผม
เราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์ละ
ก็ร้อยกว่าไฟครับ
เออไฟต์เราคนประเทศอะไรครับ
เป็นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับผมขอช่วยเป็นเชียร์เป็นกำลังใจเราหน่อยครับเต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับครับผม